อ่ะ มาแล้วครับวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์เล็กๆน้อยๆแนะนำให้ใหม่ ของดีมาแล้วพี่ควิดจ๋า พี่ควิด พี่มะควิด พี่มะควิด high five ก่อนดิ high five เร็วเฮ้ยวันนี้นิ่งเฮ้ยใช้งานได้ไหมเนี่ย พี่ควิดป๋าใช้พี่ควิดทำงานได้ไหมคะได้ไหม ได้ไม่ได้ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นอึ๊บอึ๊บเร็วลุกมาลุกขึ้นมา ทำงานได้ไหมได้ไหมได้ไปตะกร้าให้ทีตะกร้าเนี่ยอ่ะให้เหมียวก็ได้เหมียวไปหยิบมาอ่ะให้เหมียวหยิบมาเหมียวหยิบมาหยิบมาอ่ะมา นี่ใช้งานได้ตุ๊กตามาเนี่ยตุ๊กตาโอ้โหแรงแรงอ้วนเอ้ย ค่าแรงหมามีไหมมีไหม เดี๋ยวดูก่อนมีค่าแรงหมาเปล่า นั่งลงสั่งงานได้นั่งลง นั่งลงนอนลงมานอนลงมาเร็วนอนลงมาเร็ว นอนตุ้มมาโอ้โหทั้งหมาทั้งแมว อันนี้หมาทำงานมีค่าแรงใช่ไหมคะใช่ไหมแล้วพี่เหมียวมีป่ะมีป่ะโอ้โหน้ำลายหยดเหมียวอ่ะมาดูนี่ครับธรรมดาน้องหมาเราจะมี บาเรโต้นะครับ1เม็ด ป้องกันได้90วันเห็บ หมัดไรหูขี้เลื้อน อันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่มาซึ่งเขาส่งมา ให้ใช้ สำหรับนี่ครับเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับนี่ครับ น้องแมวครับน้องแมวของน้องแมวก็มีแล้วนี่น้องแมวตัวนี้ครับ แต่น้องแมวไม่ใช่ยากินนะครับน้องแมวเป็นยาหยอด ยาหยอด พี่ควิด บาเบโต้ใช้ดีไหมใช้ดีไหมคะดีไหมดีดี รับประกันโดยพี่มะควิดให้ไฟ ไอ้เหี้ย อ่ะงั้นก็หยอดกันเลยงั้นพี่ควิดรอเดี๋ยว เป็นอย่างนี้ครับนี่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 ดูใกล้ๆฉีกปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเข้าให้ เนี่ยพี่เมียวมา พี่เมียวมา นี่ครับ เป็ดนี่ชอบไหมเป็นยาหยอดหลังคอครับตอนเล็กๆก็คือก่อนหยอดห้ามอาบน้ำ2 วันหลังหยอดห้ามอาบน้ำ2 วันก็คือ4 วันอะว่างั้นเถอะ นะหยอดให้แมว เห็บหมัดไรหู ขี้เรื้อน ป้องกันได้ครับ 12 week protection อ่ะบิดปั๊บ ระวังอย่าให้เปื้อนมือนะครับมันจะเหนียวมือนิดนึง เปิดก่อนเปิดก่อน อ๋อพอบิดแล้วมันจะมีหยอดนี้บิดแล้วหยอดได้เลย มาดูใกล้ๆหยอดยังไงวะอันนี้ของหมาก่อนของหมาของหมา นั่งกินของหมา เนี่ย เยอะนิดนึงครับเยอะ ตัวยาจะซึมเข้าตามผิวหนังครับ แหมสองตัวนี้ก็กินกันเพลินเลยนะ หมดแล้วเรียบร้อยครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ หลังจากหยอดอย่าให้อาบน้ำ2 วัน หยอดที่หลังคอนะครับ นี่เสร็จแล้วทีนี้ก็สบายไป90 วันไม่มีเห็บไม่มีหมัดแล้วครับนี่ครับ ตัวใหม่ครับมีจำหน่ายที่ คลินิกรักษาสัตว์แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์ครับ ส่วนราคาเดี๋ยวมีคนตอบให้ครับส่วนขวายังไม่รู้เหมือนกัน พี่เมียเอาอีกเปล่า อ่ะกูแล้วไหม กูแล้วไหม กูแล้วป่ะไหนดูที่ดูดิเดี๋ยวคาบที่คาบโชว์ที่คาบโชว์คาบโชว์ทรมานแมวทรมานแมวเฮ้ยคาบโชว์คาบโชว์คาบโชว์ เอาอีกเปล่าเหมียวเอาไหมเฮ้ยไม่เห่าสิ ไม่เห่า อันนี้แบ่งให้กูนี่นี่นี่เฮ้ยมีเศษเว้ย เศษเว้ยเศษให้เหมียวเว้ยเศษให้เหมียวนี่มาเหมียวนี่อ่ะ ของหนู ให้ไฟ ไอ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งให้ไฟนี่เรื่องกินฉลาดทำได้หมดหมดไหม ทำหมดป่ะหมด